เฮ้ยข้ามไม่ได้เหี้ย
นับถอยหลัง เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ เริ่มจาก 5 นะครับผม
ไม่เห็นอ่ะ ดังไปหน่อย ไม่เห็น
เราจะเริ่มพิธีเปิดแล้วนะครับ นับถอยหลังพร้อมกันครับ เริ่มจาก 5 5 4 3 2 1
ลงมาแล้วนะคะพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑานักเรียน ห่างไกลยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2556
สวยงามมากๆด้วยภูมิตระการตาจากพิธีเปิดกรีฑานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ
ยังไม่หมดนะคะอย่ากระพริบตาค่ะ ครั้งแรกนะคะของการเปิดกีฬานักเรียนจังหวัดสมุทรสงครามที่จัดขึ้นในช่วงเวลาเย็นอย่างนี้นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากนะครับกับการเปิดพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑานักเรียนประจำจังหวัดสมุทรสงคราม
และการพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ